สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนของป้าวรรณเนาะค่ะสุผู้สุคนอยู่ทางไกลทางไกลได้อยู่ไกลๆแถวนี้เนาะค่ะ กะมื้อนี้ป้าวรรณกะหมกปลาซิวหิมะเนาะค่ะ <laughs> อยู่เมืองนอกก็กินหยังเนาะค่ะก็กินของหิมะนี่แหละเนาะค่ะเนาะอ่า กะป้าวรรณกะเตรียมผักเตรียมหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะกะผัก มี ผักซี่ต้นหอมผักขะแยงแล้วก็ใส่ผักกะหล่ำนิดหน่อยเพื่อความหวานเนาะค่ะแล้วก็ผักอีตูหิมะด้วยค่ะ ผักอีตูหิมะค่ะ <laughs> ป้าวรรณก็จะกินของหิมะค่ะใบมะกรูดกับหิมะค่ะใบมะกรูดหิมะ <laughs> ค่ะ ก็ใส่ผักสามอย่างสี่อย่างเนาะค่ะค่ะปลาซิวปลากระล่างแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะคือปลาซิวปลากระล่างแล้วเรียบร้อยล่างเอาแป้งมันกับเกลือเนาะค่ะ หมักไว้สักพักหนึ่งมันสิได้บ่มีกลิ่นคาวเนาะค่ะเพราะปลาซิว ปลาเอาแช่แข็งมาปลาแช่แข็งเฮาพอเฮาละลายออกแล้วมัน มันไอมันคาวเนาะค่ะก็เลยเอาเกลือกับเอ่อ เกลือกับแป้งมันหมักจักหน่อยล้างเนาะค่ะมันก็สิได้บ่มีกลิ่นคาวเนาะค่ะเนาะ กะหม้อข้าวเหนียวปลาก็ขึ้นทวนทวนอยู่ค่ะ ไปค่ะไปหมกไปอันปรุงแล้วก็หมกน้ำกันเลยค่ะค่ะไปปรุงเครื่องกันเลยค่ะไปปรุงเครื่องกันเลยค่ะหม้อข้าวเหนียวก็ขึ้นทวนทวนอยู่ค่ะไปค่ะ ใส่กันเลยค่ะ พริกป้าวรรณตำพริกบ่แหลกนะคะแต่ว่าป้าวรรณเฮ็ดกินผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกค่ะบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่บ้าน เฮ็ดกินเองเนาะค่ะบ่บ่พิถีพิถันเพราะว่าป้าวรรณตำพริกบ่แหลกค่ะ ใส่รสดี เกลือบ่หลายค่ะ เพราะเพราะว่าป้าวรรณจะบ่ค่อยกินน้ำปลานะคะป้าวรรณสิกินน้ำปลา แล้วก็ ปรุงรส อัน บ่เป็นหยังดอกค่ะผงชูรสกินหลายก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่า กินมาแต่น้อยเนาะค่ะป้าวรรณบ่แพ้ค่ะป้าวรรณบ่แพ้ผงชูรสเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่มีปัญหา อันนี้ป้าวรรณสิใส่หมดบ่นอ ใส่ลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อืม ขาดไม่ได้คือน้ำปลานะคะ คือปลาร้าของป้าวรรณคือต้องเป็นไหค่ะ นัวนัวเนี่ยปลาร้าป้าวรรณเฮ็ดเองเนาะค่ะป้าวรรณเฮ็ดเองตอนมันก็แบบว่าบ่มีก้างนะคะปลาร้าไม่มีก้างนะคะป้าวรรณ เบิ่ง ป้าวรรณสิตักตอนมันให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนปลาร้าป้าวรรณ เนี่ยบ่มีก้างค่ะป้าวรรณซื้อปลาฝรั่งที่อันแพ็คละเก้าแฟงน่ะร้อยกรัมเก้าแฟงน่ะ ป้าวรรณซื้อมาเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะเขาอยากกินหยังเขาก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลย เนาะค่ะ นัวนัว เฮ็ดเอาเลยค่ะมาเข้ามารสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างเฮาก็เฮ็ดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ด สูตรตามที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ เฮาเบิ่งเพิ่นมาแต่น้อยเฮาก็มันก็ดีที่ว่าเฮาก็ได้มา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เมืองนอกเนาะค่ะผู้ใดสิคิดว่าสิได้มาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะอืม นี่แหละค่ะ เบิ่งแล้วก็โอ้โห ดู นะคะ กับปรุงเอาตามรสชาติที่ตัวเองชอบด้วยค่ะป้าวรรณคิดว่าไอ้ข้าวเบียร์ใส่หมดรส เอาตามเอาตามที่อันพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอืมนี่แหละ บัดทีนี้ก็ใส่ผัก ลูกโดดลูกโดดค่ะลูกโดด ลูกโดดนะคะ <laughs> ลูกโดด ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ อันนี้ก็สิ เด็ดจักหน่อยค่ะ อันเห็นพี่เพื่อนเพื่อนเพิ่นมีสวนเนาะป้าวรรณก็อิจฉาอิจฉาเด้เพราะว่า อิจฉาอยู่เพิ่นมีสวนมีหยังป้าวรรณกับบ้านหลังน้อยๆเนาะค่ะมีแต่ระเบียงบ้านบ่มีสวนนำเพิ่นค่ะถ้าไปเซาไปเซามันก็แพงอยู่เด้ค่ะไปเซาเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเฮาก็ ถึงผู้ผู้เพิ่นอันพอลุงน่ะเพิ่นบ่เอาอีหยังเลยเนาะค่ะเพราะว่าถ้าสิปลูกกินก็ มันบ่พอดอกกินคนเดียวนึงซื้อเพิ่นกินก็ได้ว่าซั่นเอ้า ซื้อเพิ่นกินก็ซื้อเพิ่นกินเนาะค่ะ ก็เอาตามนั่นค่ะนี่ค่ะผักป้าวรรณใส่ก็จะได้คนกันทีนี้ ค่ะ เป๊ะมากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป๊ะมาก ป้าวรรณชิมดูแล้วพอดีเลยค่ะเป๊ะค่ะ ลูกโดดค่ะ ไปห่อกันเนาะค่ะบัดนี้ไปห่อกันค่ะ ค่ะได้ประมาณนี้ค่ะกิโลหนึ่งได้ จักหมก เก็ดหมกเนาะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้เก็ดหมกเนาะค่ะแล้วป้าวรรณกับสิหมก กับสิแพ็คแม็กเนาะค่ะแม็กเอาใส่เตาอบป้าวรรณเปิดไฟสองร้อยเนาะค่ะ ป้าวรรณใส่เตาอบประมาณสิบยี่สิบสิบนาทียี่สิบนาทีก็กินได้แล้วค่ะ นี่เนาะค่ะ เอาลูกโดดบ่ครบเอาเอาลูกโดดมาใส่อีกก่อนค่ะ ใส่ลูกโดดให้ท่อกันแล้วก็สิมกห่อแต่สิแม็กหรอค่ะห่อแม็กเอาค่ะ เนาะค่ะ ห่อหมกปลาซิวหิมะป้าวรรณนะคะ นี่ค่ะ ลองดูค่ะ ถ้าเฮาอันซื้อแบบนี้มาหมกดีคือกันค่ะแบบนี้เนาะค่ะเนาะที่คนใส่อบขนมเนาะค่ะแบบนี้ห่อหมกเฮ็ดง่ายค่ะแต่ป้าวรรณหมดเท่านี้เหลือสองอัน เนาะค่ะก็ ไปเบิ่งเวลามันสุกกันเนาะค่ะเนาะเราไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะหมกเสร็จแล้วกับแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอันนี้ป้าวรรณก็สิเอากระดาษฟอยล์ปิดอีกที่หนึ่งเนาะค่ะก็สิได้เข้าเตาอบเนาะค่ะ หมกปลาซิวหิมะ อยู่ในเตาอบเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าเบิ่งตอนมันสุกเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะเบิ่งควนทวนทวนอยู่ค่ะหอมทวนทวนค่ะ หมกปลาซิวหิมะป้าวรรณเนาะค่ะ มากินกับป้าวรรณค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วค่ะ มากินกับป้าวรรณค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย แซ่บหลายค่ะแซ่บ ข้าวเหนียวก็เสร็จแล้ว มาได้ค่ะเด้อ เบิ่งแน่โอ้ยหอมทวนทวนอยู่ ป้าวรรณนั่นอบ สามสิบห้านาทีเนาะค่ะไฟสองร้อย กระดาษ โอเคมากค่ะบ่ต้องบ่ต้องไปหาไปตองบ่ต้องไปหาอย่างยากค่ะมีหยังห่อหมกใดกับหมกหมกหม้อป้าวรรณว่าบ่อยากคนบ่อยากหยังมันเนาะค่ะหมกหม้อมันก็หมกได้เนาะค่ะ แต่ว่าป้าวรรณว่าเฮ็ดแบบนี้มันง่ายกว่าเนาะค่ะมันบ่เลอะเทอะบ่บ่ใหม่บ่ต้องมาคนยากเนาะค่ะ หมกไปเลยค่ะ กะ นี่แหละค่ะอยู่เมืองนอกอยากหยังกะเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเมียฝรั่งอยู่สุขสำบายแต่ว่าเฮ็ดอยากหยังเฮ็ดกินเองค่ะ <laughs> แม่ค่ะมากินกับป้าวรรณค่ะ นี่ค่ะ หมกปลาซิวหิมะ <laughs> ปลาซิวแค่แช่แข็ง ถ้า ถ้าอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาหนานี่ก็น้ำ น้ำหลากน้ำท่วมเนาะค่ะ กะสิหัวกระแทกขาดแน่หนองน้ำหนองล้นน้ำหยังล้นก็ไปหาสอนไปหายกย่อหรือว่าพอป้าวรรณยกย่อบ่เป็นป้าวรรณไปสอนเนาะค่ะ เอาด่างเขียวไปตรงปลาซิวเนาะค่ะมีปลาซิวมีกุ้งมีปลาสารพัดเนาะค่ะ เอามาหมกมาเฮ็ดปลาแดกเนาะค่ะตอนป้าวรรณยังหน่อยๆอยู่ป้าวรรณเฮ็ดปลาแดกกับแม่เนาะค่ะพวกปลาซิวปลาพวกกุ้งพวกหยังเนี่ย ยามหน้านี่น้ำน้ำมันนั่นไอ้ น้ำมันล้นเนาะค่ะเฮาก็ไปตรงปลาเนาะค่ะเฮาไปตรงปลาพอก็ใส่ใส่ใส่หม้องใส่เบ็ดอีหยังสารพัดเนาะค่ะ ก็สิมีแนวกินหลายๆเนาะค่ะหน้านี่เนาะกะบ้านเฮาน้ำท่วมก็สู้ๆกันเนาะค่ะแต่มันก็ท่วมซุปีเลยค่ะบ้านป้าวรรณท่วมซุปีค่ะ บ้านป้าวรรณเป็นน้ำแกงขึ้นซุปีค่ะเพราะป้าวรรณอยู่เอ่อ ปะท้ายเนาะค่ะน้ำแกงมันก็สิไหลมาจาก มันก็สิไหลมาจากทางปีไม้เนาะค่ะทางกระเบียงไงทางปีไม้มากก็ไหลมาจากทางปักธงชัยพุ่นล่ะค่ะ ถ้าท่วมทางใดบ้านป้าวรรณก็ท่วมน้ำค่ะแต่ว่าบ่ได้ท่วมบ้านค่ะท่วมหน้าเขาท่วมทุกปีค่ะ บางปีก็ได้ข้าวหลายบางปีก็ได้ข้าวน้อยน้ำมันแล้วแต่มันสิลงไวลงช้าเนาะค่ะน้ำไอ้บางเทียมันท่วมเป็นเดือนก็มีบางเทียมันก็มาท่วมอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สิมันก็ไปเนาะค่ะเพราะน้ำมันไหลไปเรื่อยเนาะค่ะ กะบ้านป้าวรรณท่วมทุกปีค่ะท่วมทุกปีแต่ว่าเขาเขาน้ำก็ได้กินอยู่ถ้าน้ำมันไปไวเนาะค่ะมันก็ล้างเพลี้ยล้างหยังเนาะค่ะอันนี้ป้าวรรณก็ก็เป็นธรรมดาก็น้ำท่วมเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ท่วมหลายเนาะค่ะมันท่วมอืม เพราะว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะอยู่ไสมันก็ อัน เป็นคือกันเนาะค่ะ ทั่วโลกเนาะค่ะกะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะสู้ๆกันไปเนาะค่ะก็ให้กำลังใจเพื่อนๆสู้ผู้ทุกคนเนาะค่ะกะตกทุกข์ได้ยากจังไดก็สู้ค่ะ คนเฮาถ้าบ่ ไปได้เนาะค่ะเนาะกะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ